ล่าสุดค่ะ Porsche มาลงรูปภาพคู่กับเจลิสแล้วค่ะ น่ารักมากมายโดยล่าสุดค่ะ Porsche นะคะได้ไป support น้องลิซ่าที่คอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่ประเทศไทย แล้วก็ล่าสุดมาลงรูปภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่น Come see my J วสันเอ็นดูนึกถึงประโยคที่ Porsche บอกตลอดเลยนะคะว่าเจเขาบอกให้โพสต์อ่ะมีหลากหลายรูปภาพมากเหมือนเป็นการรวมโมเมนต์ครั้งยังวัยเยาว์เอ้ย ครั้งตอนที่เหมือนกับสมัยเดบิวต์อะไรแบบนี้นะคะ เริ่มจากภาพนี้ก่อนเลยนะคะ เหมือนกับเป็นท่า pose อดีตกับปัจจุบันนั่นเองเนาะปัจจุบันก็สวยหล่อกันมากๆเลยนะคะน้องลิซ่าอยู่ในชุดของ part ท้ายคอนเสิร์ตนะคะเนี่ยแล้วก็ Porsche ก็มีการลงภาพนี้ค่ะเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเป๊ะเลยทีเดียวนะ แต่ว่าก็เติบโตมาอย่างดีค่ะ แล้วก็มีเล่น challenge ด้วยนะคะเนี่ยเจลิสโดนแล้วจ้าน่ารักมากมายค่ะ ก็จะเป็น challenge
Bobby Bob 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 beep bop Bobby Bob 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 beep bop Bobby Bob Bob Bob
Everybody making
Champagne Papi.
beep.
แล้วก็มีโมเมนต์นี้นะคะ ก็จะอยู่กับบรรยากาศของเพื่อนๆเนาะก็จะเห็นไทแทนด้วยน่ารักมาก แล้วก็ Porsche ก็ยังได้ลงรูปภาพว้าวกลับไปตอนที่งานวันเกิดของเจลิสนะคะเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็มีการเซลฟี่ด้วยกันด้วยค่ะ คือภาพเซลฟี่ตอนที่อยู่ในช็อปเนี่ยเหมือนกับย้อนกลับไปนะคะรำลึกถึงอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะน่ารักมากลิซ่า Porsche ไทแทนนะ แล้วก็เจเจกับน้องชายสองคนนะคะ ก็เล่นกันสนุกสนานเลี้ยงโตมากับมือค่ะ ดูรูปไปเนี่ยเหมือนสมัยไฮไฟว์ปะคะเนี่ย แล้วก็ดูตอนนี้ค่ะ มาไกลมากสวยหล่อกันสุดๆไปเลย ซึ่งแก๊งนี้ก็จะฮิตลงภาพประมาณนี้นะคะเนี่ยรำลึกถึงอดีตถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ น่ารักมาก อย่างไรก็ฝาก engage ให้กับ Porsche กันด้วยนะคะ Porsche ลงคลิปเจ๊แบบน่ารักเลย เจลิสสั่งลุยเองค่ะ เด็กเจมาก
Bobby Bob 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 beep bop Bobby Bob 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 beep bop Bobby.
Everybody making.